บ่ายคล้อยวันหนึ่ง มีเสียงร้องเรียกลำไห้ โดยอาการตื่นตระหนก ดังเข้ามาจากหน้าบ้าน ผมที่นอนกลางวันเอกเนก เนื่องจากลูกค้าของปู่ไม่มีเข้ามา ต้องสะดุ้งดีดตัวขึ้นนั่ง ก็เป็นเวลาเดียวกัน กับที่หญิงสาวนางหนึ่งโผล่พรวดเข้ามา ร้องบอกปากคอสั่น น้ำตาไหลพาก ปู่จัน บอกปู่จันให้ไปดูลูกพี่หน่อยสิเติ้ล ผมที่ยังอยู่ในอาการมัวขี้ตา แต่ก็พอจะเข้าใจอะไรอะไรอยู่บ้าง ด้วยว่าบ้านของผม มีอาชีพหลักเป็นร้านขายยา สมุนไพรกลางบ้าน แต่อาชีพเสริม ที่ความจริงน่าจะกลายเป็นอาชีพหลักเสียมากกว่า ซึ่งมีปู่ของผมเป็นแกนนำ คือการส่งเจ้าเข้าผี ใช้ผีไล่ผีอะไรเทือกนั้น ฉะนั้น การที่มีคนพรวดพลาดเข้ามา ทั้งน้ำตานองหน้าเช่นนี้ เขาคงไม่ได้เดือดร้อน แค่ต้องการฟ้าทลายโจรอบแห้ง เอาไปต้มกินแก้หวัดเป็นแน่ ปะปะปูปู ผมตะโกนร้องเรียกลั่นบ้าน ซึ่งเจ้าตัวก็ขานรับฉับไว กึ่งเดินกึ่งวิ่งกระย่องกระแย่ง มาจากทางห้องอบยาถามหน้าตาตื่น เออ อะไร มีอะไรกัน ปูปู่จันไปดูลูกสาวหนูให้หน่อย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปู่ของผมนิ่ง มองหน้าหญิงสาวครู่หนึ่ง ก่อนจะหันมาสั่งการผมเสียงเฉียบขาด ไปเอาย่ามปู่มา เอาหางกระเบนมาด้วยนา ผมรับคำด้วยการพยักหน้า แล้วสับเท้าวิ่งขึ้นกระไดไปชั้นสอง ยกมือขึ้นจรดเหนือหัวครั้งหนึ่ง ก่อนจะปลดย่ามและหางปลากระเบน ออกจากตะปูที่หิ้งพระ แวบหนึ่ง หางตาของผม เหลือบเห็นเงาดำของใครบางคน รูปร่างสูงใหญ่ ก้าวตามผมมาติดๆมันเกิดขึ้นมาพร้อมกับ ที่อาการขนลุกสู้แผ่ซ่าน ตั้งแต่กลางกระบาลไล่ลงไปจนถึงตาตุ่ม แน่แล้ว ไม่ใครก็ใครในบรรดาผีสาง ที่ปู่เลี้ยงไว้คงติดตามมา โดยไม่ต้องบอกกล่าวขอร้อง พวกเขาคงพิจารณาดูแล้ว ก็รู้ได้ด้วยจิตว่า สถานการณ์เช่นนี้เป็นหน้าที่ของใคร การจัดคิวเลือกสรร คงจัดการกันเอง โดยที่ปู่ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง และสิ่งที่ย้ำเตือนว่า ผมคิดถูกนั่นก็คือ เสียงเท้าหนักๆย่ำกระได ตามผมลงมาชนิดเก้าต่อเก้า แม้ผมจะเป็นหลานในไส้ และหลังจากนี้ผมต้องรับช่วงต่อ ทั้งศาสตร์เรื่องสมุนไพรและไสยเวทแต่มันก็เร็วไป ที่จะหันกลับไปมอง ให้รู้แน่ว่าใครกันที่ตามมา แม่ทองกวาว พ่อแคล้ว หรือพ่อดวง หนึ่งในสามผีเฮี้ยน ที่ปู่ผมเลี้ยงไว้แล้วเรียกว่าลูก เอาเอา มัวชักช้าอะไรอยู่เร็วๆเข้าประเดี๋ยวจะไม่ทันการเอา ไอ้แคล้ว เอ็งไปดูให้พ่อทีสิ ว่ามันเป็นอะไร ผีหาตัวไหน ที่ทำให้ลูกสาวของนางนิ่ม มันเป็นหนักเจียนตายแบบนี้ ปะปะ ปู่รู้ด้วยหรือจ๊ะ พี่นิ่ม สาวเจ้าที่ร้องห่มร้องไห้ เข้ามาเอ่ยถามเสียงตื่น เฮ้ย ก็รู้สิวะ ก็ลูกสาวของมึง มันเกาะขามาด้วยนะ จิตของมันหลุดออกมาแบบนี้แสดงว่า ไอ้ที่อยู่ในตัวมันเป็นคนอื่นนะสิ ได้ยินแบบนั้น พี่นิ่มถึงกับปล่อยโฮดังลั่น ทรุดตัวลงนั่งกับพื้น จนผมต้องช่วยพยุง และพากันตรงไปยังบ้านของเธอในทันที ไม่นาน พวกเราก็มาถึงบ้านของพี่นิ่ม ความโกลาหลวุ่นวายมีอยู่ก่อนแล้ว ยังไม่ทันก้าวเข้าบ้าน ปู่ผมก็ชะงักเท้าเอียงคอเล็กน้อย แสดงสีหน้าราวกับตั้งใจฟังอะไรสักอย่าง ครู่เดียวก็หันไปหาพี่นิ่มถามเสียงเข้ม เมื่อวันก่อน ผัวมึงมันไปทำอะไรมาฮะ มันไปเอาของของใครเข้าบ้านมา ฮะ มะ ไม่มีนี่จ๊ะ มันกลับจากทำงาน ฉันก็เห็นมันเดินตัวเปล่าเข้ามา มี ไปถามมันดูให้รู้แน่ ปู่ผมตะคอกสวนกลับทันที จนพี่นิ่มสะดุ้งตาเหลือก แล้วแกก็เดินเลี่ยงไปเรียกผัวรัก ที่คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ลูกสาวด้านใน ออกมาพบปู่ของผม ไอ้มาดปู่ฉันเขาถามว่าเมื่อวันก่อน มึงไปเอาของของใครเข้ามา ชายหนุ่มที่ชื่อมาด ทำหน้าเลิกลักเมื่อจู่ๆเมียเอ่ยถามแบบนั้น เขาหันมาสบตาปู่ผมแวบหนึ่งแล้วหลุบตาต่ำ ก่อนโคลงศีรษะน้อยๆปฏิเสธเสียงออมแอม มะ ไม่มีจ้ะ มึงอย่ามาตอแหลกูนะไอ้มาด เจ้าของเขาตามมาด้วยแล้ว ถ้าไม่ได้คืน ลูกมึงนั่นละ ที่เขาจะเอาไปเป็นข้อแลกเปลี่ยน กูบอกไว้ก่อนนะ นี่ไม่ใช่ผีสางผีไพรทั่วไป ที่กูจะสาดน้ำมนต์ไล่ แล้วเขาเตลิดหนี ลายนี้เขาใหญ่เขาดุ แล้วกูไม่อยากเอาตัวเข้าไปยุ่งด้วย ให้เจ็บเปล่าๆถ้ามึงเอาของเขามาจริงนะ หึ พี่อาจถึงกับหน้าซีดหดเหลือแค่สองนิ้ว ก่อนจะหายกลับเข้าไปในบ้าน ครู่เดียวก็ออกมา พร้อมกับยื่นบางอย่างให้ดู มันเป็นกำไลข้อมือ ที่ทำจากทองคำเก่าคล่ำคล้า พิจารณาดูแล้ว ก็รู้ว่าไม่ต่ำกว่าสองสามบาท ทันทีที่ปู่หยิบเอามา เสียงหวีดร้องจากในบ้านก็ดังลั่นขึ้น คราแรกเป็นเสียงเล็กๆของเด็กผู้หญิง แต่ต่อมาเสียงนั้นลากยาว และปรับโทนกลายเป็นเสียงของผู้ใหญ่ ที่เยือกเย็นแหบพลาและน่ากลัว ผมถึงกับขนหัวลุกไม่มีหยุด เพราะมันไม่ได้มาแค่เสียง ข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ยังล้มระเนระนาดโครมคราม ประตูหน้าต่างปิดงับสลับเปิดออกรุนแรง จนแทบหลุดออกจากวงกบ เสียงหวีดร้องตกอกตกใจ ของญาติพี่น้อง ดังระงมลั่นบ้าน ครู่เดียว ทุกอย่างก็พลันสงบลง แล้วกลับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ไม่ทันแล้ว อืม เวรกรรมของเด็กมันแท้ๆ ขาดคำของปู่ผม เสียงหวีดร้องก็ดังขึ้นจากในบ้านอีก คราวนี้ ปะปนมากับเสียงลำไห้ และประโยคที่ได้ยินแล้วบีบหัวใจจนจุกนน้องนิดตายแล้ว ทั้งพี่อัดและพี่นิม ต่างก็ตาเหลือกวิ่งเข้าไปในบ้าน ผมว่าในใจของทั้งคู่ คงภาวนาว่าขอให้ลูกสาว เพียงแค่หวีดร้องจนสลบไป อย่าให้ถึงขั้นตาย เพราะใจของทั้งคู่คงขาดตาม ผมเองก็คิดเช่นนั้น เพราะตัวน้องนิดเอง ผมก็เคยหยอกเคยซื้อขนมให้ น้องเป็นเด็กน่ารักเลี้ยงง่าย เป็นที่รักใคร่ของใครก็ตามที่รู้จัก แต่เสียงกูกองร้องปานว่า โลกนี้แตกสลายของพี่นิม ก็บอกให้ผมรับรู้แล้วว่า ปาฏิหาริย์นั้น ไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน นอกจากนั้น ผมยังเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง เดินร้องไห้ออกมาเกาะขาปู่ของผม พร่ำถามด้วยอาการสะอึกสะอื้นว่า ทำไมเธอกอดแม่ไม่ได้ ทำไมพ่อกับแม่ ถึงมองไม่เห็นเธอ และทำไม เธอจึงเห็นตัวเองนอนอยู่บนฟูก ทั้งที่ก็รู้สึกว่าตนยืนอยู่ตรงนี้ อาการล่ำไห้ของพ่อและแม่ด้านในบ้าน และอาการสะอึกสะอื้นของน้องนิด ที่กอดขาขอให้ปู่ช่วยเหลือ มันบีบหัวใจผมจนแทบอาเจียนออกมา และเพียงครู่เดียว ก็มีร่างของหญิงชรา ในชุดแปลกตาที่ผมไม่เคยเห็น เดินออกมาจากในบ้าน ด้วยรอยยิ้มเย็นเยือก หญิงชรานางนั้น ทาหน้าขาววอก เขียนคิ้วโก่งดังขั้นสอนเส้นบางๆริมฝีปากทาลิปสติกสีดำสนิท ทำนองเดียวกับชุดที่ใส่ นางเดินมาทางน้องนิดที่นั่งลำไห้ ก่อนค่อมตัวน้อยๆ เหมือนจะวางมือเอาไว้บนบ่าเด็กน้อย แต่มันไม่ใช่ นางกระชากผมของน้องนิดจนหน้างาย เธอกรีดร้องด้วยอาการตกใจและหวาดกลัว ก่อนจะลากไปตามถนนของหมู่บ้าน แล้วทั้งคู่ก็จางหายไป พร้อมเสียงหมาหอนในยามบ่ายแก่ ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ ปู่ก้มมองดูกำไลข้อมือทองคำเก่าคำคล้าในมือ ถอนหายใจเบาๆเป็นเวลาเดียวกัน กับที่พี่นิ่มและพี่อาจ ร้องไห้ฟูมฟายออกมา นั่งกอดขาแบบเดียวกับน้องนิดเมื่อครู่ ปู่ปู่ ปู่จันช่วยลูกหนูด้วย ปู่ เฮ้ย กูช่วยอะไรไม่ทันแล้วละ อีนิ่มเอ้ย ก่อนหน้านี้ เขามาเตือนตั้งหลายรอบ ผัวมึงมันไม่ฟัง เอานี่ กำไรนี่เขาให้ เป็นของแลกเปลี่ยน มึงเอาไปขาย นำเงินมาทำบุญให้ลูกมึงเสีย ปู่บอกเสียงเศร้า ยื่นกำไลให้ก่อนจะเดินกลับบ้าน โดยอาการสงบ ผมกำลังจะเอ่ยถาม แต่ท่านก็ชิงพูดตัดหน้าเสียก่อน อืม เอ็งอย่าเพิ่งถามอะไรทั้งนั้น เห็นใจไหมเมื่อครู่ ประเดี๋ยวกลับไปถึงบ้าน เตรียมน้ำแล้วก็เครื่องทำน้ำมนต์ไว้ ปู่จะอาบให้ หลังจากถึงบ้าน อาบน้ำมนต์ที่ปู่ปลุกเสก ด้วยพระคาถาหลายบท ปู่ก็เล่าให้ฟังว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้น ชาวบ้านเรียกว่าอีมอน ซึ่งมีศาลสำหรับสิงสถิต อยู่ที่โคนต้นประดู่ตายพลายท้ายหมู่บ้าน ความเป็นมาของอีมอนที่ว่า คือเมื่อหลายสิบปีก่อน ตั้งแต่ปู่ยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำ หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นแหล่งรวมของชาติพันธุ์ หนึ่งในหลายๆแห่งของไทย ผู้คนทั้งไทยพม่าลาวเขมร ต่างก็มาจับจองพื้นที่ทำกิน และตั้งรกรากอยู่ที่นี่ โดยไม่มีการขัดแย้ง ในความแตกต่างของภาษาและชาติกำเนิด หนึ่งในนั้น มีครอบครัวชาวพม่าครัวหนึ่ง ที่อพยพมา พร้อมกับผีเจ้าผีเลี้ยงของตระกูล การทำมาหากินของครอบครัวครอบครัวนั้น เกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับผีสางทั้งสิ้น ซึ่งคนอื่นๆในหมู่บ้าน ที่บอกอย่างน่าชื่นตาบานว่า ไม่แบ่งกันชาติพันธุ์ กลับตั้งแง่รังเกียจเดียดฉันครอบครัวนั้น อย่างออกหน้าออกตา ทั้งที่หลายครั้งก็เคยไปพึ่งเขา ให้ดูดวงบ้าง ทำน้ำมนต์ให้บ้าง ซ้ำยังขนามนามลูกสาว เพียงคนเดียวของบ้าน ที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อแม่ทำ ว่าอีมอน เธอถูกรังแกสารพัด จากทั้งเด็กผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ที่ร้ายไปกว่านั้น ยังถูกลากไปขืนใจจนตั้งท้อง ซึ่งตอนนั้น เธออายุเพียงสิบแปดปี ทุกๆเหตุการณ์ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้ครอบครัวนี้เป็นที่สุด แต่ก็ต้องทน เพราะไม่มีที่ไหนให้ไปอยู่ได้อีก เธอเฝ้าประคบประงมอุ้มท้องเด็กน้อย ที่ถูกคนใจทรามยัดเยียดให้อย่างทะนุถนอม แม้จะไม่ได้ตั้งใจให้เกิด แต่เมื่อท้องแล้วก็ต้องเลี้ยง จะให้ไปทำแท้งนั้น ครอบครัวของเธอรับไม่ได้ นั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านสาปส่งด่าว่า ว่าเธอนั้นเป็นพวกสัมซอน เป็นตัวกาลกินีท้องไม่มีพ่อ ไปจนถึงบอกว่า ลูกในท้องของเธอนั้นเป็นลูกผี เธอได้เสียสมสู่กับผีที่บ้านเธอเลี้ยง จนมีมารหัวคน ครึ่งผีครึ่งคนเกิดมาจนได้ แล้วเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็อุบัติขึ้น เมื่อชาวบ้านหาลือกันลับๆแล้วลากเอาเธอ ผู้ถูกเรียกอย่างเหยียบยามว่าอีมอน ออกมาจากบ้าน ก่อนทำการลุมประชาทัณฑ์ ทั้งที่ตัวเธอไร้ความผิด ทั้งตีทั้งเตะทั้งทุบ ปากก็พร่ำยัดข้อหาว่าที่ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เป็นเพราะเธอ ได้เสียกับผีจนมีลูกท้องโย ฝ่ายสาวเจ้า แม้จะอายุไม่เต็มยี่สิบดี แต่สัญชาตญาณความเป็นแม่ เธอมีเต็มเปี่ยม บิดตัวนอนตะแคง พยายามใช้สองแขนสองขา ปกป้องลูกในท้องของตนสุดกำลัง ฝ่ายชาวบ้านเมื่อเห็นดังนั้น ก็ทุบตีกันสนุกมือ ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ร่างกายอ่อนแรงอยู่แล้ว เพราะกำลังอุ้มท้อง หรือจะไปอดทนไหว ไม่นานเธอก็สิ้นใจ เพราะพิษบาดแผล จังหวะที่ร่างอ่อนปวกเปียก ยังผลให้ท้องของเธอไร้การป้องกัน ใครคนหนึ่งใช้ดาบฟันจนหน้าท้องฉีกขาด เด็กไหลทะลักออกมา พร้อมเครื่องในตับไตไส้ม้าม และน้ำเลือดเป็นที่สยดสยองยิ่งนัก พ่อและแม่ของเธอร่ำไห้ ปานจะตายตามลูกสาวไป ชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์ และเป็นผู้กระทำสิ่งโหดเหี้ยม ได้แต่ยืนมองร่าง ที่นอนจมกองเลือดของสาวเจ้า ด้วยอาการหลากอารมณ์ เมื่อเห็นร่างของเด็กน้อย จึงได้รู้ว่าที่แท้ เป็นลูกคนดีๆนี่เอง แม่ของเธอร้องไห้คร่ำครวญ ว่าโชคร้ายตามลาวี ครอบครัวเธอไม่มีหยุดหย่อน ต้องละเหตุจากบ้านเกิด มาอยู่ถิ่นอื่น ซ้ำยังถูกรังเกียจ ทั้งที่คนชาติเดียวกันไม่พอ ลูกสาวยังมาถูกฉุดคล้าขืนใจจนตั้งท้อง แล้วต้องมาตายอนาถอีก สวรรค์ไม่ใจร้ายไปหน่อยหรือ นั่นเองชาวบ้านหลายคน จึงได้เริ่มสำนึกว่าที่ทำไปนั้นมันเกินกว่าเหตุขั้นสุด พ่อและแม่ จัดการพิธีศพให้เธอตามมีตามเกิด และหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ทิ้งเอาไว้แต่เรื่องราวน่าอดสู และความสยดสยองของผีลูกสาว ให้ชาวบ้านต้องหวาดหวั่น ในทุกๆคืน ซึ่งตรงกับวันตายของเธอ จะมีทั้งหญิงชายเด็กแก่ พากันไปตายอยู่ตรงโคนต้นประดู่ ที่ซึ่งเธอถูกทำร้ายจนสิ้นลม ไม่ผูกคอ ก็คอหักตายอนาถอยู่ตรงนั้น เสียงลือเสียงเล่าอ้างโจษจันกันว่า เป็นฝีมือของผีอีมอนที่มาแก้แค้น นานวันเข้า ประดู่ต้นนั้น ก็ทิ้งใบตายพลายไปเอง แต่กลับไม่ยอมผุกร่อนล้มหักโค่น และอีกเรื่องที่น่าประหลาดคือ ทุกๆชีวิตที่จบลงตรงนั้น จะสวมกำไลข้อมือทองคำ ที่หลายคนจำได้ว่า เธอเคยสวมมันตอนตาย คนในหมู่บ้าน จึงจัดพิธีทำบุญตั้งศาล เขียนป้ายว่าศาลอีมอน เซ่นไหว้กับข้าวข้าวหวานทุกเดือน นั่นละ เรื่องร้ายจึงซาลง และเงียบหายไป กำไลข้อมือทองคำ ก็ถูกวางไว้ในศาลนั้นตลอดมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่า พี่อาจแกกลับจากทำงาน แล้วขี่รถผ่านแถวนั้น บังเอิญพบกำไลข้อมือที่ว่า ตกอยู่ข้างทางโดยบังเอิญ โดยว่าศาลนั้นขาดการดูแล และผุพังไปตามกาลเวลา ตั้งแต่คืนแรกที่เอาเข้าบ้าน พี่อาจก็มักฝันถึงผู้หญิงหน้าขาวชุดดำ มาชี้หน้าบอกว่าให้เอากำไลไปคืนเสีย ถ้าไม่อยากพบเรื่องร้าย แต่ความโลภมีมาก จึงคิดว่าตนเองเหนื่อยจากงาน จึงเก็บไปฝัน ไม่ได้ใส่ใจ ที่สุดเรื่องร้ายที่นางในฝันเตือน อยู่ทุกค่ำคืนก็เกิดขึ้นจริงๆ เรื่องราวของหญิงสาวโชคร้าย ที่ได้รับชื่อใหม่ว่าอีมอนนั้น ผมฟังดูแล้ว โลกช่างไม่ยุติธรรมกับเธอเลย แต่เธอเอง ก็ไม่ยุติธรรมกับน้องนิดเช่นกัน เด็กน้อยผู้ไม่มีความผิดกลับต้องตาย ทั้งที่มันสมควรเกิด กับตัวคนเป็นพ่อ ที่เป็นต้นเรื่อง แต่อีกใจหนึ่งก็นึกไปว่า มันอาจจะเป็นกรรมเก่า ที่ผูกกันมาแต่ชาติปางก่อน ไม่แน่ว่าน้องนิด อาจจะเป็นหนึ่งในชายที่ขืนใจเธอ หรือไม่ก็หนึ่งในชาวบ้าน ที่ลุมทุบตีเธอจนตายก็เป็นได้ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ หลังจากที่ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ